ทางที่เราเดินนี่เป็นด่านช้าง สมัยก่อนช้างมันเดินก่อน อันนี้ไม้กระเชาครับ แต่ว่าต้นไทรมันหุ้ม ครับ ไม้กระเชาต้นกลาง
อ๋อ อ๋อข้างใน
ข้างในคือต้นกระเชา ครับ บางคนก็เรียกกระบากนะ
กระบาก
ครับบางคนก็เรียกกระบาก
มีลมแล้วมีลมแล้ว
กระบาก
โอ้เจอลมแล้ว
ครับเริ่มเจอลมแล้ว
ต้นไทร
ต้นไทรมันจะหุ้มครับ แล้วต่อไปมันก็จะตาย ครับ
อืม
แล้วไม้ที่อยู่ถูกหุ้มก็จะตายลง
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ แล้วมันก็จะเป็นต้นไทร
อ๋อจะเป็นต้นไทร
ใช่ เพราะว่าต้นไทรของมันนี้มันจะไม่มีต้นของมันเอง มันต้องเกาะเพื่อนขึ้น
อืม
มันเป็นเหมือนไม้กาฝาก
อ๋อ อืมครับ
พวกนี้มันเป็นไม้กาฝาก พอมันหุ้มเขาเสร็จแล้วมันก็ไอ้ต้นกลางตาย
อืมอืม
มันก็เป็นต้นไทร
ไอ้ตัวนี้
ใช่
ต้นต้นอะไรนะข้างใน
ต้น ไอ้นี่ครับ บางคนก็เรียกกระบากพวกเราเรียก บางคนก็เรียกกระบาก ไม้กระบากแต่พวกผมเรียกไม้กระเชา
อ๋อ ไม้กระเชาอ๋อพื้นที่เขาเรียกไม้กระเชา
ครับผม ใช่ครับ ไม้กระเชา
อ๋อ โอเค ต้นใหญ่นะอ๋อเนี่ยต้นข้างหลังนี่ไง
ใช่ เนี่ยมันใกล้จะไม่เกิน5 ปีมิด
ไม่เกิน5 ปีก็เดี้ยง
ครับ เดี๋ยวก็เดี้ยง
เพราะมันรับหมดแล้วเนี่ย มันรับไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวข้างหน้าจะมีต้นมันล้ม
เอาแล้วกันเอาไม้ค้ำเหรอ
เปล่าค่ะหนามมันเหี่ยวเลยค่ะ
อ๋อ เปิดทางเหรอ
ไม้มันพาออกนะ
นั่นแหละตัก
เนี่ยข้างล่าง
ข้างหน้าใช่ไหม
เห็นเจ๊ เจ๊เขาอยู่ไหน
ขึ้นมาเนี่ย ก่อนขึ้น
ตรงเนี้ย น้ำเยอะครับรอบนี้ ค่อยมานะครับทางลื่น
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
โอ้ยไหล
เห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไปเรื่อยไปเรื่อย ระวังที่ดีระวังหินด้วย
ค่อยๆ เดี๋ยวเรานั่นน่ะเขา รถหยุดไปแล้วนั่นน่ะเรียกเลยนะ โอ้เจ้า โอ้โหโอ้ นี่นะป่าแล้วนะ โอ้ยเจ้าโอ้โหไม่ได้ น้ำตกชั้นแรกครับ
อ๋อ ปัดนี่ไง
ตอนนี้อีก10 นาทีเที่ยงนะครับ ทีมเรา 8-9 ชีวิต พักกินข้าวกันที่น้ำตกผาสามศพซึ่งอยู่ข้างบนนั้น มุมเนี่ยมันจะมองไม่เห็น เพราะว่ามันมีโขดหินบังอยู่ แต่ถ้าเราขึ้นไปบนเนินหินตรงนั้นน่ะเราจะเห็นอย่างชัดเจนว่า ข้างหน้าคือน้ำตกผาสามศพที่ ไม่มีพรานคนไหนกล้าค้างแรมณที่ตรงนั้น ไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ก็ตาม ไม่มีพรานคนไหนกล้าค้างแรม ที่น้ำตกผาสามศพนะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่2ประมาณของน้ำตกผาสามศพ ซึ่งชั้นบนมันอยู่ข้างบนนู้น เราก็เลยคิดว่าเราพักกินข้าวเอาแรงกันก่อนที่เราจะต้องตะเกียกตะกายขึ้นไปบนหน้าผาสามศพซึ่งมันจะต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ แล้วเราอาจจะต้องใช้เชือกในการปีนป่ายเพราะกระแสน้ำที่เราเห็นวันนี้ กระแสน้ำค่อนข้างแรงกว่าครั้งที่เรามาครั้งแรกครั้งที่ผมมาสำรวจครั้งแรก กระแสน้ำวันนี้แรงกว่าและเยอะกว่า เพราะฉะนั้นข้างบนน่ะ ไม่ต้องสืบเลยว่าน้ำจะแรงขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เชือกเพื่อความปลอดภัยเราต้องใช้เชือกครับ ตอนนี้กินข้าวพักเอาแรงเรียกน้ำย่อยสูบบุหรี่คนละมวนก่อนแล้วเดี๋ยว ฟื้นแรง แล้วลุยกันต่อเครื่องทางครับของน้ำตกกะเหรี่ยงใหญ่นี่คือเครื่องทาง ของทริปแรกและชุดแรกที่จะขึ้นไปสู่น้ำตกต้นกะเหรี่ยงใหญ่สันตะนาวศรี นี่คือชุดแรกครับเรามาได้ครึ่งทางแล้ว ท้องฟ้าเปิดแต่บ่ายไม่แน่ใจว่าฝนตกไหมแต่ช่างมันเพราะเราเปียกแล้วทั้งตัว มันเปียกแน่นอนกินข้าวครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ โอเคครับ